หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
กลับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับกับรายการข่าวชาวทุ่ง หัวใจเมืองขุนเดชครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำนะครับหลายถิ่นหลายที่หลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดแหละนะครับนะเจอเจอกันกับเรื่องราวข่าวคราวนะที่เกิดขึ้นนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันครับ หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกัน ทุกๆวันนะจันทร์จนถึงวันจันทร์ แทบจะไม่มีวันหยุด ยกเว้นว่ามีธุระปะปัง ไปค้างอ้างแรมที่อื่น ไม่สะดวกที่จะทำรายการนะอันนั้นก็ขอซะหน่อยนานๆที แต่ถ้าไม่มีอะไรไปยังไงที่ไหนนะก็อยู่ที่นี่แหละนะฟังข่าวฟังข่าวอ่านข่าว ให้ได้ฟังกัน หมุนคลื่นมาให้ตรงๆก็แล้วกันนะทุกๆเครื่องรับ ทุกถิ่นทุกที่หมู่บ้านชุมชนตำบลต่างๆหัวไร่ปลายนา แผงค้าแผงขายแม่ค้าใจดีทุกตลาด หนุ่มสาวโรงงานกรรมกรแบกหามผู้ใช้แรงงานรับจ้างรายวัน นะคนตกงานด้วยนะส่งกำลังแรงใจต่อสู้ดิ้นรนกัน นะเลี้ยงชีพกันทุกๆสาขาอาชีพเลย สู้ๆกันนะสู้ๆชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไป เติมพลังเติมแรงใจให้กันนะทุกวี่ทุกวัน กับเรื่องราวข่าวคราวของเราเรื่องราวใกล้ๆตัว ฟังไว้เป็นนิทานอุทาหรณ์ ข่าวชาวบ้านชาวช่องที่เกิดขึ้นนะเรื่องราวของคนอื่น เอามาเล่าให้เราฟัง เพื่อจะได้ป้องกันกันอย่าให้มาเกิดขึ้นกับตัวเรากับครอบครัวของเรากับคนที่เรารัก นะครับข่าวสังคมข่าวอาชญากรรมต่างๆดีมั่งไม่ดีมั่งนะก็ แยกแยะเอาก็แล้วกันนะ อันไหนดีๆก็เอาเก็บมาประพฤติปฏิบัติกันอะไรที่มันไม่ดีฟังหูซ้ายก็ให้ย้ายทะลุออกไปหูขวาอย่าไปจดอย่าไปจำอย่าเอามาทำให้ชีวิตมันเกิดปัญหานะนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับผลิตภัณฑ์ดีๆปุ๋ยดีๆนะที่นำพาให้รายการนี้มาเจอมาเจอพ่อแก่แม่แก่พี่ไอ้น้องกัน กับปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบ เอาไปใช้กันจะใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะครับนะเขียวทนเขียวนาน นะต้นพืชนี่ชอบชอบนะครับนะเพิ่มผลผลิต นะครับลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ โดยบริษัทยิปอินซอยนะนี่ก็อยู่ในวงการปุ๋ยมายาวนาน เก้าสิบสี่ ปี เพราะฉะนั้นนะสบายใจได้เลยนะที่สำคัญครับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า no filler นะไม่มีสารเติมเต็ม นะครับแกะกระสอบมานี่ก็เนื้อปุ๋ยล้วนๆครับคุ้มค่าเงินแหละ เอาไปใช้กันใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะเรื่องสวนไรนา นะครับนาข้าวนี่ก็โอนะรวงดกแตกกอได้ดีเหลือเกินครับ ส่วนผลไม้ก็ผลผลิตดีดกลูกโตรสชาติดีนะไรอ้อยมันสำปะหลังนี่ก็โอหัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับนะยางพารานี่โอ้โหกรีดเปิดหน้ามานี่ ได้น้ำยางเป็นอย่างดีเลยพี่น้องเกษตรกรหลายคนหลายท่านนะเอาไปใช้แล้วยอมรับยกนิ้วให้เลยนะ เดี๋ยวมีเวลานะก็อาจจะนำเสียง ของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้แล้วเนี่ย นะได้ผลดีด้วยนะเดี๋ยวจะเอามาออกอากาศให้ได้ฟังกันบ้าง นะเดี๋ยวดูก่อนนะวันไหนข่าวน้อยๆก็อาจจะนำเสียงพี่น้องเกษตรกรมาบอกกล่าวกันนะ หลากหลายสูตรนะครับกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเนี่ยเอาไปใช้จริงๆไม่กี่สูตรหรอกไม่ยุ่งยากวุ่นวาย นะไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ นะศูนย์บริการข้อมูลของเราเบอร์นี้นะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้ เก้าเก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 สำหรับรายชื่อร้านค้านะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวกลางๆรายการเดี๋ยวจะมาบอกกันนะจะได้ไปหาซื้อใช้กันนะครับกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าสัญลักษณ์หัวคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอย
เรื่องราวข่าวอื่นบ้างนะครับสมาคมการค้ายาสูบบอกว่าบุหรี่เถื่อนทะลักเข้าประเทศนักเนนักหนาในช่วงนี้เสียหายกันไปเนี่ย สองหมื่นแปดพัน ล้านนะนะรัฐบาลเข้มหน่อยเข้มหน่อยในการปราบปราม นางสาวธัญสรัญแสงทองผู้อำนวยการบริหารสมาคมการค้ายาสูบไทยเปิดเผยบอกว่าสถานการณ์บุหรี่เถื่อนที่ทะลักเข้ามาในประเทศอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบอย่างมากต่อธุรกิจยาสูบในทุกระดับตั้งแต่ต้นน้ำคือเกษตรกรชาวไร่ยาสูบไปจนถึงร้านโชห่วยกว่า สี่แสน รายทั่วประเทศ ก็บอกว่าบุหรี่เถื่อนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะแต่ยังกระจายตัวไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งภาคกลาง ซึ่งก็พบว่ามีสัดส่วนบุหรี่ผิดกฎหมายเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบโดยตรงต่อร้านค้าปลายน้ำ ที่ต้องเผชิญกับภาวะขายยากกำไรหด เนื่องจากบุหรี่เถื่อนมีราคาถูกกว่าบุหรี่ที่เสียภาษี สองถึงสาม เท่า ทำให้บรรดาสิงห์อมควันทั้งหลายผู้บริโภคหันไปซื้อบุหรี่เถื่อนมากขึ้น ร้านค้าที่ขายบุหรี่ถูกกฎหมายมียอดขายลดลง ส่งผลกระทบต่อรายได้และความอยู่รอดของธุรกิจ ปัจจุบันร้านค้าปลีกที่ขายบุหรี่ถูกกฎหมายทั่วประเทศลดลงประมาณ หนึ่งแสน ร้านค้าจากในปี หกหก มีอยู่ ห้าแสน รายแต่ปี หกเจ็ด เหลือ สี่แสน จากการที่สอบถามร้านค้าสมาชิกบางรายให้ข้อมูลว่า ขายบุหรี่ถูกกฎหมายแทบไม่ได้เลยเพราะว่าร้านใกล้ๆเคียงๆกันเขาขายบุหรี่เถื่อนลูกค้าประจำบางรายก็หันไปสั่งจากช่องทางช่องทางออนไลน์แทนเลยไม่อยากไปเสียเงินต่อใบอนุญาตแล้วเลิกขายไปเลยดีกว่า เขาบอกว่าบุหรี่เถื่อนเนี่ย เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานและยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเทคนิคของขบวนการก็มีการมีความซับซ้อนมากขึ้นทำได้แม้กระทั่งปลอมสแตมป์ที่มี คิว อาร์ Code ส่องไปก็ขึ้นว่ามีการเสียภาษีถูกต้องแล้วส่วนบุหรี่เถื่อนอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีการติดสแตมป์จึงจำเป็นที่ต้องมีการยกระดับการแก้ปัญหาสมาคมเองก็ยินดีให้ความร่วมมือและให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นประโยชน์ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ล่าสุดสมาคมส่งข้อมูลแจ้งเบาะแสร้านค้าบุหรี่เถื่อน สามสิบห้า รายที่สมาชิกช่วยกันรายงานเข้ามาทางแพลตฟอร์มของสมาคมให้กับกรมสรรพสามิต ส่วนใหญ่ที่มีการรายงานเข้ามาคือการขายบุหรี่เถื่อนที่กรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการสระแก้วและประจวบ สมาคมขอให้สรรพสามิตช่วยตรวจสอบและสืบสวนหาผู้ขายรายใหญ่และปิดกั้นเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียและให้ช่วยเป็นเจ้าภาพประสานกับศูนย์คัดแยกไปรษณีย์และของบริษัทขนส่งเอกชนเพื่อจัดทำมาตรการและแผนงานที่ชัดเจนในการปราบปรามบุหรี่รวมถึงแก้ปัญหาบุหรี่เถื่อนตั้งแต่ต้นทาง โดยประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นกัมพูชาเวียดนามอินโดเมียนมาลาวมาเลเซียที่เป็นประเทศต้นทางที่ส่งบุหรี่เถื่อนเข้ามายังประเทศไทย นะเขาไม่พูดถึงเรื่องของภาษีที่รัฐจัดเก็บเลยเนาะ ไอ้นี่แหละปัจจัยสำคัญนะครับนะที่ทำให้คนหันไปสู่บุหรี่เถื่อนไปซื้อบุหรี่เถื่อนเพราะอะไรมันแพง บุหรี่ถูกกฎหมายมันแพงนะครับ ซองนึงเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้หกสิบเจ็ดสิบบาท นะครับ บุหรี่เถื่อนแคปตอนละสองร้อยห้าสิบบาทสิบซองเท่ากับซองละยี่สิบห้าบาทครับ ซื้อบุหรี่เถื่อนสามซองเนี่ยนะซื้อบุหรี่ถูกกฎหมายได้แค่ซองเดียวอืม ใจจริงก็อยากจะเลิกสูบแต่ว่ามันเลิกไม่ได้ก็ต้องจ่ายให้มันประหยัดหน่อย นะบางรายก็ไปมวนยาเส้นเอา ยาเส้นก็ขายดีขึ้น ทำไปทำมาก็ยังตามไปขึ้นภาษียาเส้นอีก เคยรวบรวมข้อมูลบ้างไหมนะว่านะเก็บภาษีขึ้นภาษีขึ้นมาเนี่ยแพงขึ้นมาเนี่ยแล้วคนสูบมันลดน้อยลงไหมสุขภาพคนมันดีขึ้นไหมมีข้อมูลมีอะไรตรงนี้ไหมหรือว่าจ้องจะเอาแต่เงินอย่างเดียว นะเพราะไอ้ตอนขึ้นเนี่ยก็อ้างเหตุผลข้อมูลเรื่องของเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพของประชาชน ก็เลยต้องขึ้นภาษีนะเพื่อจะบีบให้คนมันเลิกกันเนาะ แล้วเลิกไหมเล่าแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อได้ยากนะครับนะเขี่ย เฟซบุ๊ก ไป เขี่ยไปเขี่ยมาเดี๋ยวก็เจอแล้วนะครับโฆษณาขายบุหรี่เถื่อน ส่งมาให้ถึงบ้านนะเลือกเอาเลยนะครับนะทั้งบุหรี่ไทยทั้งบุหรี่นอก หลากหลายยี่ห้อเลยนะ เอาที่จริงแล้วเนี่ยถ้าว่าราคามันไม่ทิ้งมันไม่ห่างกันมากนะนะไม่ไม่รีดภาษีมากมายเกินจนมันแพงไปขนาดนี้นะ อ่าคนมันก็ไม่ไปเลือกหรอก นะครับอ่าเพราะอะไรบุหรี่เถื่อนข้อเสียมันมีนะรสชาติไม่ได้เรื่องแสบคอ อ่าแล้วก็มันเหมือนกับเป็นเป็นบุหรี่ปลอมอะเนาะนะครับ มวนหนึ่งเนี่ยมันสูบได้แค่สี่ห้าครั้งนะ นะครับมันไหม้มันลามเร็วเหลือเกินนะครับ <laughs> มันไม่เหมือนกับบุหรี่มาตรฐาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บุหรี่ทวนไอ้บุหรี่เถื่อนเนี่ยมวนหนึ่งอ่ะมันสูบเนี่ยนะไอ้คนที่เขาสูบเขาบอกว่าแม่ยังไม่อิ่มเลยว่ะ สามสี่มวนนู่นนะถึงจะสูบเท่ากับไอ้สูบบุหรี่มาตรฐานมวนหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอยากจะไปสูบไปตรงนั้นหรอกนะครับแต่ว่าก็เพราะว่านี่แหละเงินราคามันแตกต่างกันมากนะลดลงมาอยู่ในความเป็นจริงนะทั้งเหล้าทั้งบุหรี่นะครับของเถื่อนเนี่ยมันก็จะขายไม่ได้ หลักมันอยู่แค่นี้เอง นะเพียงแต่ว่าไอเราอยากจะได้ตังค์อยากจะเก็บภาษีให้มันได้เยอะๆ ปัญหาตรงนี้มันก็เลยตามมา อีกหน่อยไม่มีร้านขายบุหรี่นี่ก็โรงงานยาสูบของรัฐบาลก็คงจะเลิกก็คงจะเจ๊งนะคนปลูกยาสูบก็ไปปลูกอย่างอื่น อาจจะไปปลูกกล้วยหอมส่งญี่ปุ่นอะไรเหมือนที่รัฐมนตรีก็แนะนำก็ได้อืม อ่าแล้วก็ สูบก็แต่บุหรี่ต่างประเทศกันนะที่เขามาตีราคามาขายหรือไม่ก็บุหรี่เถื่อน นะครับนะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเออ มรดกตลาดยิ่งเจริญของตระกูลธรรมวัฒนะ มันตั้งกี่สิบปีมาแล้วท่านผู้ฟังครับ คดีในห้างทองนะครับนะที่ ยิงตัวตายในบ้านตัวเองนะสู้คดีกันมาเป็นสิบสิบปีท่านผู้ฟังครับอืม <laughs> นะครับ พี่น้องฟ้องกันแหลกลานนะท่านผู้ฟังแบ่งเป็นก๊กแบ่งเป็นเหล่า เงียบไปพักหนึ่งนะครับมาปะทุอีกแล้วนะครับคราวนี้มาเป็นเรื่องของมรดกทรัพย์สินต่างๆมีการยักยอกกันไปกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะ ซึ่งก็นั่นแหละเกี่ยวพันกับตลาดยิ่งเจริญนะครับนะซึ่งก็เป็นแหล่งเงินสำคัญของตระกูลนะเนาะก็เลยกลายเป็นศึกตลาดยิ่งเจริญรอบใหม่ของตระกูลธรรมวัฒนะครับ อันนี้ที่ศาลอาญาเนี่ยนายนพดลธรรมวัฒนะอันนี้เป็นพี่ชายคนโตนะผู้จัดการมรดกของนางสุวพีธรรมวัฒนะเจ้าของตลาดยิ่งเจริญเดินทางมายื่นฟ้องนางนฤมลธรรมวัฒนะ แล้วก็นางสาวคนึงนิจธรรมวัฒนะน้องสาวนะครับในข้อหายักยอกทรัพย์มรดกมูลค่ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ทั้งนี้ตามพินัยกรรมของนางสุวพีระบุให้โอนที่ดินตลาดยิ่งเจริญเข้าเป็นของบริษัทสุวพีธรรมวัฒนะจำกัดและให้ทายาทเป็นผู้ถือหุ้น ตามฟ้องโจทก์ระบุข้อความสรุปนะครับบอกว่าโจทก์โดยนายนพดลเนี่ยกล่าวหาจำเลยทั้งสองซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกันยักยอกที่ดินมรดกสามสิบโฉนด ไปขายให้บริษัทตัวเองและนำเงินไปใช้ส่วนตัวขณะที่นายนพดลและก็นางมาริกาได้ทำการโอนที่ดินสามสิบโฉนดคืนให้กับบริษัทสุวพีธรรมวัฒนะตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหกและทายาทคนอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันยกเว้นจำเลยทั้งสองคนที่โอนขาย ให้กับบริษัทสุวพีธรรมวัฒนะ และนำเงินไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวอีกทั้งยังเอาเงินดังกล่าวมาให้บริษัทตัวเองกู้ยืมและคิดดอกเบี้ยเป็นเงินรวมกันกว่าสี่ร้อยล้าน ทำให้ทั้งสองกลายเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทซึ่งทางบริษัทได้รับความเสียหายเพราะต้องแบกหนี้สินจำนวนมาก ศาลรับคำฟ้องก่อนนัดไต่สวนเมื่อวันที่ นัดไต่สวน วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่จะถึงนะครับ นายนพดลบอกว่าตนเองมีหลักฐานชัดเจนว่าจำเลยนำที่ดินของบริษัทมาขายให้บริษัทตัวเองจำเลยกระทำผิดทั้งในฐานะผู้จัดการมรดกและกรรมการบริษัท มั่นใจว่าศาลจะรับฟ้องคดีนี้อย่างไรก็ตามคดีนี้ถือเป็นศึกสายเลือดรอบใหม่ซึ่งอาจส่งผลกระทบอย่างหนักต่อธุรกิจตลาดยิ่งเจริญซึ่งเป็นตลาดสดชื่อดังย่านสะพานใหม่กรุงเทพ เอ่อเรื่องราวนะน่าปวดหัวน่าเครียด ของเศรษฐีทรัพย์สินมรดกเยอะแยะนะครับ ไม่เหมือนกับเราสบายนะครับไม่มีอะไรต้องไปแย่งกับพี่กับน้องเรานะ <laughs> หากินกันไปปากใครปากมันนะ เอานี่อะไรเนี่ยหลวงพี่ประเคนหมัดใส่ผู้ช่วยพยาบาล เออหมู่นี้นี่บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลนี่เจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่เรื่อยๆนะครับไปดูหน่อยเรื่องนี้มันเป็นอะไรยังไงกันนะ ตำรวจเมืองลพบุรีรับแจ้งจากรปภของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนะครับบอกว่ามีพระภิกษุคลุ้มคลั่งทำร้ายเจ้าหน้าที่พยาบาล ก็ขอสนับสนุนกำลังนะก็เดินทางไปตรวจสอบครับเจอพระคณิตธร อายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับนะเจ้าหน้าที่ นะก็ เอาตัวเข้าห้องฉุกเฉินรักษาอาการเบื้องต้นซึ่งก็อยู่ในอาการสงบแล้ว